ยังไม่หมดยูทูบ นี่แหละ ฝีมือไม่ธรรมดาครับ วันนี้คัดตัวมาเลยครับนั่งรถไฟด่วนมาเลยตอนเช้า ขอบพระคุณครับขอบพระคุณทีมงานทีมน้องๆช่วยกัน เอาไหว้ก่อนพระแก้วไหว้ก่อนเลยลูกไหว้ก่อนแล้วก็ขึ้นก่อน ไหว้ก่อนไม่เสียเวลา หัวสีสวยครับแต่คุณจะลูกพระเดินตลาดภู เดี๋ยวชมการต่อตัว ด้านนี้ให้ทางของ หลวงพ่อแก้วครับทีมงานพระเสือ คุณอ๋อไม่มาใช่ไหม อ๋อไม่มามียกคณะนะครับ ทีมงานกิจพ่อแก้วทีมงานของเส้น พัฒนาด้วยกัน ของที่ได้ได้ของที่กัน ด้านนี้ก็ไหว้ด้านนี้ก็ไหว้เดี๋ยวจะได้พักเสียงกลอง ด้านหลังก็มี นะครับทีมงานของคุณประเทศ คุณจะไปกล้าลงลูกอ่ะเดี๋ยว ขอบคุณครับขอบคุณครับ ทีมงานทุกทีมงานเนี่ย ทางนี้ก็ได้ทางนี้ก็ได้จะได้ไม่เป็นจังหวะ จะได้ไม่เสียเวลาขอบคุณครับครับอ่างเปา เราจะทำเวลากัน ช่วงนี้ก็ไหว้ช่วงนี้ก็ไหว้ มีน้ำนี่ โอ้เป็นห่วงสุรเชษฐ์คนเดียวนะ ขอบคุณครับชมการต่อตัวครับลูกพระเพลิงตลาดภู ขอบคุณทีมงานสิงโตทุกคณะนะครับบางช่วงบางตอนเนี่ยมันก็ อาจจะบอกกันในช่วงบางช่วงไหว้ช่วงไหนไม่ไหว้ รู้ว่าตัวตึง เป็นหน้าที่ของลูกพระเพลิงตลาดภูครับตบมือเสียงตบมือครับ ขอบคุณครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับทุกประการ บารมีขององค์เจ้าพ่อพระเพลิงบุคโลขอบคุณเสียงปรบมือครับผ่านไปได้ดี เดี๋ยวพ่อแก้วขึ้นกองก็มีการศิษย์เจ้าแม่กวนอิมก็ขึ้นกองไหว้กวนอิมเหมือนกันครับ